เอาละครับท่อนสุดท้ายนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับผม ใครลุกขึ้นมาเต้น ใครร้องด้วยกันขอให้รวยๆทุกคนเลยครับผม ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ สนุกไหมครับ โอ้ยถ้าสนุกต้องบอกต่อนะครับ ให้มาดูกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ เก่งเนาะ เก่งนะปรบมือกันอีกทีได้ไหมครับ โอ้โห แล้วก็นอกเหนือจากผู้คนที่เห็นอยู่บนเวทีนะครับ มีคนอีกมากมายเลยนะครับ ที่อยู่หลังเวทีนะครับ ใต้เวทีตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยขอ ขอโชว์หน้ากันหน่อยนะครับ มาเลยครับ มาเร็ว มาเลย ร้องดีได้เพราะเธอคนนี้นะครับ ครูแหม่มสุการดานะครับ คุณจิ๊บชยากรนะครับ ผู้เขียนบทนะครับ ฉากสวยๆ คุณจ๊ะสัสวัสดิ์นี่อีกแล้วก็คุณหนุ่มและทีมนะครับ ผู้กำกับคุณอ้าสันตินะครับ คุณบอสพารากราฟนะครับ คุณพรผู้ช่วยนะครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆครับ ละครเวทีจะอยู่ได้นะครับ ต่อเมื่อมีคนดูนะครับ ถ้าชอบถ้าสนุกนะครับ ช่วยบอกต่อกันไป ให้มาดูกันเยอะๆ ถ้าเผื่ออยากให้คนที่คุณรัก อยากให้เพื่อนฝูงมาสนุกมามีความสุขร่วมกัน บอกต่อให้มาดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะถ่ายรูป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 กันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันครับ ถ่ายรูปแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ฝากบอกต่อด้วยนะครับ
Story ถามเลยครับ
ใช่
Story ถอดด้วยอ๋อเสียงคุณนี่เอง
หรือว่าใครอยากดูแล้วดูอีกได้นะครับไปซื้อบัตรข้างหน้าได้เลยนะครับ
แฮชแท็กด้วยนะครับ
ครับผม
ลิขิตรักชิงบัลลังก์
นี่
แป๊บนึงนะครับ คิมกงกงแต่งตัวไม่เสร็จครับ
เอ้ย อย่าบอกเขาสิ
ยังไม่สวยยังไม่สวยไงไม่สวยไง
นะครับ mini heart หน่อยครับ mini heart หน่อยครับ
เอ๊ะ TikTok ได้ไหมเนาะ ยังเนาะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เอ๊ะ
สีไม่เกลือใช่ไหมฮะ
แต่เราไม่เชื่อค่ะ
ไหนท่านนี้อ่ะโอ้ย
เฮ้ยคืออะไร อ๋อยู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  อันนี้คือยูยูเหรอ ขอเสียงยูยูได้ไหมคะ
ยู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 
ร้องไห้แล้ว
ยูยูมาดูอีกได้นะยูยูมาดูอีกได้นะ
เอาละค่ะ
เพราะว่ารอบเมื่อวานไม่มีถอดเสื้อ
ใช่
วันนี้มีถอดเสื้อแต่ว่ารอบอื่นไม่รู้ถอดอะไรต่อนะ ไม่ถอดผ้าโพกหัวไงผ้าโพกหัว
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ